ฮัลโหลโกเก๋สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตุนอีกแล้วทุกคนวันนี้เรามาอัดกันมหัศจรรย์พลังแห่งดอกเบี้ยทบต้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้มารู้กันวันนี้นะคะ เกี่ยวกับอิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ การเงินการลงทุนนะคะ การลงทุนในหุ้นหรือในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง ขอแชร์ค่ะ แชร์อยู่นะคะ แชร์อยู่นะคะทุกคน แชร์อยู่นะคะทุกคน โอเค แชร์รัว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  เรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันเลยนะคะกับ วันนี้เรามา พูดเรื่อง สร้างผลตอบแทนมหัศจรรย์ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าบริษัทที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นที่ดี ยกตัวอย่างเช่นหุ้น CPO ผู้เป็นเจ้าของร้าน 7-Eleven ถามว่าบริษัทที่มีพื้นฐานดีหรือไม่ หลายคนคงเห็นแล้วว่าบริษัทที่ดี แต่หากราคาหุ้น CPO ขึ้นมา 100 บาท วงเล็บราคาตอนเขียนอยู่ที่ประมาณ 50 บาทในวันนี้ ตอนนี้นะปัจจุบันนี้เลยนะคะที่คุณอ่านอยู่นี่ประมาณ 60 บาท 10 กว่าบาทนะ โดยที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเปลี่ยนเลย CPO จะเป็นหุ้นที่ดีหรือไม่ แน่นอนหากท่านก็คงบอกว่าเป็นหุ้นไม่ดี เพราะราคามันแพงเกินไปสมมติว่า ตอนนี้มัน 100 บาทนะสมมติว่าตอนนี้มัน 100 บาท ก็แสดงว่ามันแพงเกินไปนะคะ แต่หากราคาหุ้นลงมา 20 บาท CPO จะกลายเป็นทั้งบริษัทที่ดีและหุ้นที่ดีในทันที หากพื้นฐานในระยะยาวไม่เปลี่ยนแปลง นั่นจะเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อหุ้น CPO หากเราชอบหุ้นดังกล่าว ดังนั้นการจะหาหุ้นที่ดีเราต้องเรียนรู้การประเมินมูลค่าพื้นฐานหุ้น ไม่งั้นเราคงไม่รู้ว่าราคาไหนที่ราคาหุ้นถูกหรือแพง บางครั้งโจทย์ใหญ่ไม่ใช่การประเมิน มูลค่าพื้นฐานหุ้นแต่การรอคอยจังหวะซื้อหุ้นยากกว่าหลายเท่า เป็นเรื่องแปลกแต่จริง ตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพ คือราคาหุ้นในตลาดไม่เคยสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงเลย หรือหากจะสะท้อนก็คงเป็นเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ ตลาดหุ้นมักมีความโลภและความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ แต่นั่นกลับเป็นข้อดีของตลาดหุ้น เพราะหากตลาดหุ้นมีประสิทธิภาพสูง นักลงทุนจะไม่สามารถสร้างผลตอบแทนสูงผิดปกติได้เลย ความไม่มีประสิทธิภาพของตลาดนั้นเป็นโอกาสที่นักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ VI ต้องฉกฉวย โดยกลุ่ม VI จะอาศัยความกลัวเป็นโอกาส ส่วนนักเก็งกำไรจะอาศัยความโลภเป็นโอกาส ยามใดที่นักลงทุนส่วนใหญ่มองโลกสดใสราคาหุ้นก็จะเกินกว่ามูลค่าพื้นฐาน เนื่องจากเกิดความโลภเข้าครอบงำ และเมื่อใดที่นักลงทุนส่วนใหญ่มองโลกหม่นหมองหมองหม่น เช่นตอนนี้นะคะวิกฤต ราคาหุ้นก็จะต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน ทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานในระยะยาวไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใด ยกตัวอย่างเช่น ในปีที่เกิดวิกฤตซับไพรม์ในสหรัฐอเมริการาคาหุ้นของเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ ในปี 2008 ลดลงมาจาก 4.65 บาท เหลือเพียง 1.36 บาท หรือลดถึง 70% แม้กำไรของ BDMS ในปี 2008 และ 2009 ปรับเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2007 ด้วยซ้ำ นี่ไม่ได้เรียกว่ากลัวแล้ว เขาเรียกว่ากลัวแบบไร้เหตุผลด้วย หรือราคาหุ้นของบริษัทเซ็นทรัลหรือ CPN ลงจาก 18.50 บาท เหลือเพียง 3.65 บาท ติดลบไป 80% ราคาหุ้นของบริษัท Advance ลงจาก 108 บาท เหลือเพียง 62 บาท ลดลง 42% ซึ่งกำไรของทั้ง CPN และ Advance ปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกับ BDMS เช่นกัน แม้กระทั่งวิกฤตน้ำท่วมในปี 2011 ราคาหุ้นของกลุ่มประกันภัยที่พื้นฐานดี เช่น บริษัทกรุงเทพประกันภัย BKI ปรับลดลงมาจาก 190 บาท เหลือเพียง 140 บาท ซึ่งกำไรปี 2011 ลดลงมาก็จริง แต่พื้นฐานในระยะยาวของบริษัทไม่ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอน เพราะน้ำท่วมคงไม่ได้มาทุกปี หรือวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ก็ไม่ได้มาบ่อยๆเช่นกัน แต่ทำไมทั้งที่พื้นฐานระยะยาวไม่เปลี่ยนราคาหุ้นถึงได้ลงมามากมายขนาดนั้น คำตอบง่ายนิดเดียว เนื่องจากนักลงทุนในตลาดหุ้นมีหลายประเภท กลุ่มที่ขายหุ้นออกมาเวลามีวิกฤตมักเป็นกลุ่มที่เน้นเก็งกำไรระยะสั้น บางคนกู้มาลงทุนด้วย ดังนั้นเมื่อเห็นเหตุการณ์ไม่ดีจึงเร่งขายหุ้นออกไปโดยไม่สนใจพื้นฐานระยะยาวใดๆทั้งสิ้น และนี่คือโอกาสของ นักลงทุนเน้นคุณค่าในการสร้างผลตอบแทนมหัศจรรย์กัน หากเรามาดูสถิติของตลาดหุ้นกัน ทุกปีตลาดหุ้นต้องมีการปรับฐานอย่างน้อย 10% 1 ครั้ง ทุก 5 ปีจะมีการปรับฐาน 20% หรือมากกว่าทุกครั้ง และทุก 10 ปีจะมีการปรับฐานถึง 50% นั่นหมายถึงตลาดหุ้นมีการลดราคาทุกปี มากน้อยต่างกันไป และจากสถิติที่เก็บมาหาก SET Index ลงมา 30% จากจุดสูงสุด ผลตอบแทนหลังจากนั้น 5 ปีจะเกิน 100% แทบทุกครั้ง แม้ว่าหุ้นอาจลงต่อก็ตาม หากซื้อได้ตอนหุ้นลง 50% ซึ่งตามประวัติหุ้นไทยมีอยู่ 5 ครั้งในรอบ 42 ปี ผลตอบแทนที่ได้จะเกิน 200% ทุกครั้ง และหากเลือกหุ้นถูกผลตอบแทนมากกว่านั้นเยอะมากๆ ไม่เชื่อลองดูตารางประกอบ การแสดงผลตอบแทนอันมหัศจรรย์หากลงทุนถูกจังหวะ หุ้น TU ช่วงต้มยำกุ้ง return ขึ้นมาถึง 354% ช่วงซับไพรม์ return ขึ้นมาถึง 571% รวมเป็น 1,376% รวมถึง Big C ตอนนี้ 4,000% CPN หรือ Central 45,477% BH หรือบำรุงราษฎร์ 64,900% Advance 2,000% Mint 10,000% BKI หรือกรุงเทพประกันภัย 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากตารางด้านบนขอยกตัวอย่างหุ้น CPN หรือ Central มาอธิบายประกอบ โดยหากเราซื้อหุ้นเซ็นทรัลได้ราคาต่ำสุดช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง และถือหุ้นมาจนราคาหุ้น CPN ขึ้นมาจุดสูงสุดก่อนวิกฤตซับไพรม์เราจะได้ผลตอบแทนถึง 14,131% และหากซื้อหุ้น CPN ในราคาต่ำสุดช่วงวิกฤตซับไพรม์และถือหุ้นมาจนราคา CPN มาอยู่จุดสูงสุดล่าสุด เราจะได้ผลตอบแทน 1,523% อย่างไรก็ตามหากเราโชคดีมากกว่านั้นได้หุ้น CPN มาตอนราคาต่ำสุดช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง และไม่ขายเลยถือมาจนถึงราคาสูงสุดช่วงปัจจุบันเราจะได้ ผลตอบแทนถึง 45,477% มหัศจรรย์ไหมสำหรับผลตอบแทนที่ได้รับ อย่างไรก็ตาม หากเราซื้อจังหวะที่ผิด เช่นซื้อหุ้น CPN หรือเซ็นทรัลตอนราคาสูงสุดก่อนต้มยำกุ้ง พูดง่ายๆก็คือซื้อที่ดอยนั่นแหละ แล้วถือมาจนถึงราคา CPN ขึ้นมาทำจุดสูงสุดอีกครั้งก่อนสู่วิกฤตซับไพรม์ปรากฏว่าเราได้กำไรจากการลงทุนเพียง 439% เมื่อเทียบกับ 131% หากเราลงทุนถูกจังหวะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะลงทุนผิดจังหวะ แต่หากเราลงทุนหุ้นได้ถูกบริษัท เราก็ยังคงกำไรอยู่ดี ดังนั้นโดยสรุปการจะได้ผลตอบแทนมหัศจรรย์ นอกจากจะเลือกหุ้นให้ถูกแล้ว การหาจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนถือว่ามีความสำคัญมาก มีหลายท่านชอบถามว่าหุ้นในพอร์ตผมมีอะไรบ้าง จริงๆอยากตอบไปนะว่ารู้ไปทำไม เพราะหากคุณซื้อวันนี้ต้นทุนของคุณกับผมก็ต่างกันมหาศาล อย่างไรก็ตามแม้ว่าคุณจะซื้อหุ้นในจังหวะที่ผิด เช่น คุณไปซื้อยอดหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้ง คุณก็ยังได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ เมื่อหุ้นกลับขึ้นมาทำยอดใหม่อีกครั้งหลังวิกฤตซับไพรม์ เพราะบริษัทมีพื้นฐานดี พอผ่านวิกฤตมาก็ยังคงเป็นบริษัทที่ดี และจะทำกำไรสุทธิ วงเล็บกำไรของบริษัทนะคะ ไม่ใช่กำไรจากราคาหุ้นขึ้น คือจุดสูงสุดใหม่ที่ได้อีกครั้งเสมอ หากคุณต้องการผลตอบแทนที่มหัศจรรย์ พลังทวี คุณต้องลงทุนให้ถูกจังหวะด้วย แต่หากเราเลือกลงทุนหุ้นผิดตั้งแต่เริ่มแรก มันก็จะไปต่อไม่ได้ ผลตอบแทนมหัศจรรย์สร้างได้ก็ต่อเมื่อลงทุนหุ้นถูกตัว และลงทุนได้ถูกจังหวะ เรามาถึงคำถามสำคัญของ ในเนื้อหานี้ก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าถึงเวลาซื้อหุ้น เราจะรู้ได้อย่างไรว่าหุ้นถูกแล้ว ในความเห็นวิธีการประเมินมูลค่าพื้นฐานหุ้นแบ่งออกเป็น 2 วิธีก็คือ 1 Top Down Approach และ Bottom Up Approach ก่อนจะไปเรียนรู้ความแตกต่างและรายละเอียดของวิธีการประเมินมูลค่าพื้นฐานหุ้นทั้ง 2 วิธี อยากจะให้ทุก จริงๆแล้วทุกคนมีสัญชาตญาณของการประเมินมูลค่าพื้นฐานหุ้นอยู่ในตัวของทุกคนแล้ว ลองสังเกตดูให้ดีเวลาเราไปซื้อของอย่างน้อยก็ต้องประเมินบ้างว่าถูกหรือแพง ไม่งั้นเราคง ไม่เห็นคนแห่กันไปซื้อสินค้าตอนลดราคา แม้ต้องแย่งกันซื้อก็ตาม เช่น คนเข้าคิวยาวที่ร้านกาแฟสตาร์บัคเพื่อซื้อกาแฟ1แก้วแถม1แก้ว แม้แถวจะยาวขนาดไหนก็รอได้เพราะทุกคนรู้ว่าได้ราคาลดลงมา 50% แล้วได้ของเหมือนเดิม คำถามคือทำไมเราถึงยอมอดทนรอซื้อกาแฟสตาร์บัคนั่นเพราะเรารู้ว่ากาแฟสตาร์บัคราคาแก้วละเท่าไหร่ และรสชาติเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันกับหุ้น หากเรารู้ว่าหุ้นที่เราซื้อมูลค่าพื้นฐานเป็นอย่างไร เป็นเท่าไหร่ เหมือนรู้ราคากาแฟ และเรารู้พื้นฐานของบริษัทนี้เป็นอย่างดี เหมือนรู้รสชาติกาแฟ เราจะสามารถบอกกับตัวเองได้ว่าเราควรซื้อหุ้นที่ตัวเองเล็งไว้หรือไม่ ต่อมาการประเมินมูลค่าหุ้นแบบ Top Down Approach เรามาเริ่มอะไรที่มันง่ายๆก่อนดีกว่า นั่นคือการประเมินราคาหุ้นว่าถูกหรือแพง โดยใช้วิธี Top Down เพราะหากผมไปเริ่มต้นด้วยวิธี Bottom Up กลัวว่าท่านจะไม่สนใจ มีคนเคยถามว่านักลงทุนเน้นคุณค่าเขาประเมินมูลค่าหุ้นกันยังไง เขาต้องรู้ทฤษฎีทางการเงินมากมายเหมือนนักวิเคราะห์หรือเปล่า ถึงจะประเมินมูลค่าได้ คำตอบคือไม่แน่นอน เพราะเท่าที่รู้จัก มีไม่ถึงครึ่งที่ใช้ทฤษฎีทางการเงินวุ่นวาย แต่ส่วนใหญ่ใช้วิธี Top Down Approach โดยไม่รู้ตัว ไม่เว้นแม้แต่ไอดอลร่างเล็กของผมอาจารย์นิเวศ ก็ใช้วิธีแบบอ้อมๆ เช่นกัน แล้วอะไรคือการวิเคราะห์แบบ Top Down Approach วิธี Top Down Approach คือการวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจเพื่อประเมินว่าเราถึงจุดที่ควรซื้อหุ้นแล้วหรือยัง อีกนัยหนึ่ง เรากำลังวิเคราะห์ว่าเมื่อไหร่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วราคาจะไหลลงมาแรงมากจากความตื่นตระหนกของนักลงทุน วงเล็บกลัวถึงขั้นตลาดหุ้นจะล่มสลายกันเลย ซึ่งเป็นเวลาที่เราควรซื้อหุ้นในฐานะนักลงทุนเน้นคุณค่า นอกจากนั้นเราอาจวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้ราคาหุ้นแพงมากไม่ควรเข้าซื้อ เนื่องจากเศรษฐกิจกำลังอยู่ในยุคฟองสบู่ใกล้แตก ตอนนั้นราคาหุ้นจะขึ้นแบบลืมกลัวกันเลย ความเป็นจริงคือเราจะกลัวเมื่อถึงเวลาซื้อหุ้น และเราจะโลภเมื่อเวลาขายหุ้น จริงๆแล้วเคยแบ่งปันไว้แล้ว ละมาทบทวนดีกว่า ใครที่เคยอ่านไปแล้วก็ถือว่าทบทวนอีกรอบนึง ในชีวิตการลงทุน 20 ปีที่ผ่านมาได้เจอวิกฤต มาแล้ว 2 ครั้ง คือวิกฤตต้มยำกุ้งและวิกฤตซับไพรม์และอีกหลายวิกฤต คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า กำลังใกล้เกิดวิกฤตขนาดใหญ่ให้เรามีโอกาสซื้อหุ้นอีกครั้งอีกไม่นานเท่าไหร่ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญเราต้องรู้ว่าใกล้จะขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นแล้วมากกว่า ไว้พรุ่งนี้มาต่อกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ